อัปเดตใหม่กับสุดยอดนักเตะในฟุตบอลโลกและทีมชาติบราซิล นำทัพมาโดยคาเซมิโร่พร้อมผู้เล่นแห่งอนาคตทั้งควารัสเซคเลีย กาบี้และวิตินยา ที่เกมฟีฟ่าออนไลน์ 4 เท่านั้นโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียมช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีทล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ Inbox Page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง คืนนี้มีเกมฟุตบอลโลกนัดชิงที่ 3 โครเอเชียพบกับโมร็อกโก แข่งขันเวลา 4 ทุ่มตรง ถ่ายสดทาง True Sport 2 PPTV และ True for You ครับ ทุกท่านสะดวกรับชมทางช่องทางไหนสามารถติดตามได้เลยท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราและชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มกันที่ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยต่อการสูญเสียสุดยอดนักเตะคนหนึ่ง กับฟรีคิกอันยอดเยี่ยมของเขาที่เป็นที่ติดตราตรึงใจครับตลอดอาชีพค้าแข้ง อย่างซินิซ่ามิไฮโลวิช เสียชีวิตในวัย 53 ปีจากโรคลูคีเมีย ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวมาณที่นี้จากพวกเราแมนยูสู้ตาย อัปเดตข่าวก่อนเกมฟุตบอลโลกนัดชิงที่เป็นเรื่องไม่ดีนักของฝรั่งเศส ฟาเบียส ฮอปกินนักข่าวจาก RMC Sport เผยว่าทั้งราฟาเอล วาราน และอิบราฮิมาโคนาเต้สองกองหลังคนสำคัญ เป็นนักเตะสองรายล่าสุดที่มีอาการเป็นหวัด ติดเชื้อไวรัสก่อนลงดวลอาร์เจนตินาวันอาทิตย์ ต้องรอลุ้นว่าจะลงสนามได้หรือไม่ ทีมงานกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มาดูเรื่องราวในแคมป์ปีศาจแดง นักเตะชุดผสมของแมนยูเต็ดทั้งตัวจริงตัวสำรองและดาวรุ่งซ้อมร่วมกันที่ศูนย์ฝึกแคริงตัน ก่อนลงดวลกับเบิร์นลี่ศึกคาราบาวคัพคือวันพุธต่อพฤหัสบดีที่ 22 ธันวาคมเวลาตี 3 ถ่ายสดทาง True ID คาดว่านักเตะที่จะกลับมาจากรับใช้ชาติในศึกฟุตบอลโลกจะทยอยกลับมาในสัปดาห์หน้า ริดเฟนนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าเป็นการปรากฏตัวของอักเซล ตวนเซเบ้ที่ซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนๆเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับ ทั้งนี้แถลงการก่อนเกมจากสโมสรบอกว่าเกมนี้ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจะอนุญาตให้ผู้ชมเข้าชมเกมได้แค่ 62,000 คน จากที่เต็มความจุอยู่ที่เกือบ 75,000 ที่นั่ง เนื่องด้วยผลกระทบจากการขาดเจ้าหน้าที่รถพยาบาล ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องจากกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่วันพุธที่ 21 ธันวาคมครับ จึงจำเป็นต้องปิดอัฒจันทร์ฝั่งตะวันตกเวสต์สแตนช่วงที่ 2 และฝั่งเหนือนอร์ทสแตนช่วงที่ 3 เพื่อลดจำนวนแฟนบอล และเป็นไปตามแผนด้านความปลอดภัย เกมนี้ไม่สามารถเลื่อนการแข่งขันได้ เนื่องด้วยโปรแกรมของทั้งสองทีมถูกวางไว้อัดแน่น และสนามไม่พร้อมใช้งานในช่วงคริสต์มาส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกผิดหวังที่แฟนบอลได้รับผลกระทบในบางส่วน และยืนยันว่ากองเชียร์สำคัญกับทีมเสมอ ยูไนเต็ดจะมี 2 เกมในบ้านต่อจากนี้เป็นโปรแกรมกลางสัปดาห์ทั้งคู่ครับหลังจากเบอร์ลี่ในบอลถ้วยจะเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอังคารต่อวันพุธที่ 28 ธันวาคมเวลาตี 3 เช่นกัน ประเด็นที่น่าสนใจตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาไซมอนสโตนที่1 BBC เผยว่าแมนยูไนเต็ดตกลงที่จะยกเลิกสัญญาสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อกับทีมวิวเวอร์บริษัทด้านเทคโนโลยีชื่อดัง แต่บริษัทดังกล่าวยังคงอยู่บนชุดแข่งของทีมไปก่อนจนกว่าจะหาพาร์ทเนอร์รายใหม่ได้ แมนยูไนเต็ดกับทีมวิวเวอร์เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกันเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี 2021 แต่สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไป โดยเป็นการหาทางออกร่วมกันตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ตามข้อมูลที่ต้องแยกทางครั้งนี้กระทบจากหลายส่วนทั้งตลาดหุ้นในเยอรมันครับรวมถึงหุ้นของทีมวิเวอร์มีมูลค่าลดลง และสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน และการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เหล่าผู้ถือหุ้นของบริษัทมองว่าต้องระมัดระวังบริหารงานอย่างรอบคอบไม่ใช้จ่ายเงินมากเกินไป สัญญาที่เซ็นกัน 5 ปีมูลค่าสูงถึง 235 ล้านปอนด์หรือประมาณ 9.88 พันล้านบาท มาดูความเห็นของอันโตนิโอ วาเลนเซียที่พูดถึงสถานการณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดอดีตนักเตะเอกวาดอร์มองว่าคนแบบโรนัลโดน่าจะอำลาทีมได้สวยกว่านี้เพราะเขาเป็นที่รักของแฟนๆ เขาควรได้ออกจากสนามไปด้วยเสียงปรบมือการให้สัมภาษณ์แบบนั้นถือเป็นเรื่องโชคร้ายเขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เราไม่รู้หวังว่าเขาจะโชคดีกับสโมสรใหม่วาเลนเซียเผย CR7 เรียกความฟิตและซ้อมอยู่ที่สเปนในศูนย์ฝึกบาลเดเบบาสของเรอัลมาดริดระหว่างที่กำลังหาสโมสรใหม่ มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันเล็กน้อยครับ เจลูกา ดิมาเซโอนักข่าวจากอิตาลีเผยว่าทีมใหม่ของโคดี้กักโป มีโอกาสที่จะเป็นแมนยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลทั้งสองสโมสรเจรจากันไปบ้างแล้วซึ่งศึกครั้งนี้ไม่มีใครยอมใคร และปีศาจแดงก็อยากได้ตัวนักเตะมาร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์เมื่อกลางปี เอริก เทนฮากต้องการให้ทีมสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในครึ่งฤดูกาลหลังตลาดนักเตะกำลังจะเปิดขึ้นและผู้เล่นก็ทยอยกลับสู่ทีม ภาพที่เราได้เห็นจนชินตาคือการให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งหลายคนขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ คอบบี้ไมนูกองกลาง wonderkid ของทีมได้รับการยกย่องจากทีมโค้ชว่ามีอนาคตที่สดใสรออยู่ครับขณะที่สื่อก็ยืนยันว่าทุกคนทำงานหนักเพื่อเป็นไปตามแนวทางที่เทนฮากต้องการ ซามูเอลและเคิร์สสายข่าวสโมสรยืนยันว่าเดียโก้ดาโลนั้นกลับมารายงานตัวที่แคริงตัน ก่อนกำหนด 3 วัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาแค่ 1 สัปดาห์หลังโปรตุเกสตกรอบแม้ตัวนักเตะจะมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริง หรือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และต้องได้รับการฟื้นฟูสภาพร่างกายจากทีมแพทย์ของสโมสร แต่เขาก็มีลุ้นเล็กๆที่จะกลับมาลงเล่นทันดวลกับฟอเรสต์ในช่วงปลายเดือน ซึ่งต้องรอฟังบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก่อนเกมอีกครั้ง ขณะที่ตัวหลักคนอื่นๆในฟุตบอลโลกจะทยอยกลับมาในสัปดาห์หน้า ซึ่งปัญหาของยูไนเต็ดคือเกมรุกฝั่งขวาครับ ที่ลดความอันตรายลงไปในช่วงที่ทีมขาดแอนโทนีหลังกลับจากแคมป์ทีมชาติบราซิล เขาน่าจะเพิ่มความน่ากลัวร่วมกับเดียโก้ดาโลได้ ถ้าทั้งสองคนฟิตสมบูรณ์ในเกมพรีเมียร์ลีก แฟนๆ คงจะรู้สึกอุ่นใจขึ้นบริเวณเกมรุกกราบขวา ดีกว่าเอาแอนโทนีอินแลงกาหรือบรูโน่แฟร์นันเดสขยับมายืนครับ ส่วนฝั่งซ้ายมาคาสแรชฟอร์ดกับลุคชอเจ้าของพื้นที่เดิมกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ หลายคนหวังว่าให้พวกเขารักษาฟอร์มเก่งต่อไป โดยที่กองหน้าตัวเป้าฝากความหวังไว้กับอองโตนี่มักเซลและปั้นเกมโดยบรูโน่แฟร์นันเดส ซึ่งชุดผู้เล่นเหล่านี้น่าจะกลับมาอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกครับ ส่วนเกมคาราบาวครับ ผู้เล่นดาวรุ่งและผู้เล่นชุดผสมน่าจะลงทำหน้าที่ไปก่อน นักเตะอย่างซิดานอิกบาล วิกตอร์ลินเลิฟ อเลฮันโดกานาโช และฟาคุนโดเปสตี้น่าจะได้มีส่วนร่วมกับเกมนี้ เทนฮากยังคงทำงานควบคู่กับนักเตะชุดใหญ่ชุดหมุนเวียนและดาวรุ่ง สื่อเชื่อว่าเขากำลังหานักเตะใหม่ที่เหมาะสมกับตลาดเดือนมกราคมทั้งฝีเท้าและค่าตัว ให้กำลังใจทีมของพวกเราไปพร้อมๆกันครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836 ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ